คนลัง
ทำเส้น
คนลังคนลังมาใช่ไหมคนลัง คนลังนั่นนี่
ยังคุณหลัง
<laughs> ถามพ่อดูดิคนลัง
คนลังคืออะไรคะ
คนลังแล้ว
คนลังก็คือคนลัง
อืม
คือคนขี้ลัง
อันนี้เอาขึ้นรถ
หนูซื้อเสื้อตัวใหญ่ที่สุดในร้านมาให้พ่อด้วยนะ
เสบียง
แม่เพิ่งถามว่าอัน ไซส์ XL พ่อจะใส่ได้ไหมที่ร้านหนูว่าไม่ได้แต่เจ้าของงานเขาก็หัวขวัญพ่อป่ะ
เอาหัวคนพอยัง
เอ้าพ่อใส่เสื้อตัวใหญ่เนาะพ่อก็ถามว่าพ่อตุ๋ยบ่เพื่อน
หนูผมว่าหนูเป็นคนหลัง
จังไหน
<laughs> คนลังไง
จังไหนล่ะ
คนลังทั่วโลก
ฮะ
คนลังทั่วโลก
อิหยัง
เอ้าคนหลังเนาะ
ลังยังล่ะ
คนลังที่ลาลาวคนลัง
เด็ก
จักเบาอีหยังเว้ย
<laughs> เอ้า ที่ลาลาวคนลังมาทั่วโลก
หนูซื้อชุดมาฝากซิพี่ด้วย
ไหน
ไซส์ใหญ่สุดของร้านแล้วนะเนี่ย
โอ้ยทำทาเว้าคือที่เสื้อมาฝากศิษย์พี่เพิ่นว่าเสียเจ้าของก็บ่ว่า
โอ้ยไหนก็ใหญ่ของหนูตัวแพงกับแพง
เอ
แต่หนูไม่ได้จ่ายเองดอกแม่จ่าย
อ เออเงินเจ้าของก็บ่จ่ายบาทเนี่ย
บ่ได้
โอ้ขึ้นให้มาไล่จักล้านก่อนมาขึ้น
ลืมบ่ได้นับเพื่อนไม่เอาให้ก็เอาหนูจับเอา
อ่า ว่ามันเกือบ50 ล้านพุ่นบ่
50 ล้าน
แม่น
กีบ
<laughs> พี่ใส่หลายตัวแท้คนผู้เดียวหนึ่ง
เอ้ย ก็จังว่าเกิดมาจอยไม่ยาก
โอ้ เมื่อเช้าสิพี่ไปบุกบ้านธิดามา
นี่หนูงงแห้งหนูไปหาเนี่ยหนูทำอันนี้แม่พึ่งว่าปิ้ง อันนี้นี่แม่พึ่งไปหาแม่พึ่งไปจับเอาอันนี้
อืม
หนูบอกว่าเอาแม่พึ่งปิ้งก้นขี้ไก่เขาเป็นหัว
<laughs>
หัวยังกับปิ้งก้นขี้ไก่
ก้นขี้ไก่นะเขาเรียกปีกตูเอ้ยปิ้งตูดไก่
ก้นขี้ไก่
โอ้ย <laughs> ก้นขี้ไก่ว่า
เจ้าของงานเขาว่าหัวขันหนูหนูว่าเอาแม่พึ่งปิ้งก้นขี้ไก่เขาก็แนมหนาหนูแล้วเขาก็
เขาบอกว่าเป็นตะกินหายไปขี้ไก่ละว่านี่โอ้
ปิ้งก้นขี้ไก่ยังบ่ถือเลยล่ะ
<laughs> ก็บอกมันเป็นตะเสียบกว่านั้นได้ไหมล่ะเนาะ
แซ่บได้ปิ้งก้นขี้ไก่
หรือว่าเคยกินขี้ไก่บ่
บ่แล้ว
ขี้ไก่โปนี่มันหวานนะธิดา
หวานตอนยังไงเคยกินอยู่ดอกหวาน
คือน้ำอ้อยอ่ะเห็นบ่เห็นน้ำอ้อย
โอ้ อันนี้เล็บมือนาง
<laughs> ป๊าดคือได้กล้วยใช่ปะ
แม่ซื้อให้
เฮ้ ขอกินนะ ขอกินจังหน่อยนะผู้มีกล้วยไหม
หมู่บ้านหนูใส่ส่งไผ
ส่งไผ
ส่งแม่เก๋
นะป๊าดได้ใช้ส่งไม่เก๋ใส่เบิ่งก็น่ามันพอดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ พอดีมับเลยมันบ่
อันนี้พวกแกออกน้ำเด้
ป๊า
ได้ทั้งหัวเป็นของสื่อมากไหม
<laughs> ไหน มันไม่ให้แกะไม่ใช่เหรอเขาเย็บติดแล้ว
ไม่บอก
ใช่
ดึงออกก็ได้
มันเป็นป้ายของไอ้นั่นไม่ได้ใช้เข็มขัด
เอาไอ้โซ่นี่ไปใส่ไปย่างไปได้สิล่ะ
อ่า
บางเรื่องเสื้อส่งไหม
อ่า
ส่งไหมราคาแพงตัวละหาตัวละเท่าไหร่ก็ตัวละอันอะไรวะ ตัวละ 50
50 กีบ
บาท
<laughs>
กินเสียงอี พี่ข้าวกินข้าวแล้วไป
ที่ลาที่ลาเล่าคนหลัง
จักหลังนี่ยังล่ะ
<laughs> เอาเขาดูข่าวกันตอนขี่รถไปต่อไอ้นี่ คนแขวงไหนไม่รู้เขาพูด
คนลัง
คนลัง
ลังยังล่ะ
คนลังก็หมายถึงคนดัง
โอ้โอ้
น้อง
ไปแปะตังค์มาเถอะ
น้องที่ลาเล่าเนี่ยคนลังลังไปทั่วโลก <laughs> ลังไกลไปทั่วโลกเมื่อคืนก็ไปคืนงานอยู่วัด วัดอะไรที่เราไปเมื่อคืน
วัดคำบัว
วัดบัวคำโอ้ยเว่าก็เว่าโตดบาทเนี่ย
ว้า พี่บอดไปช่วยแม่พึ่งเก็บหน่อยไม่ใครเก็บ
ที่ลา ที่ลาลิลาเล่าที่ลาเล่าคนลัง
กีฬาล่า
เออเออน้องที่ล่าเล่าคนดัง
แม่พึ่งครับคุณครูเรียก
เมนูของเราวันนี้นะคะ
อยู่ในกระเป๋า
อะไรคะ
ข้าวกับผักค่ะ
อ่า
ค่ะเมนูของเราวันนี้ข้าวกับผักนะคะ
ลวกผักลวกผักกับเจียวตัวนี้
นี่เป็ดปี้นี่มาเอาปิ้งก้นฉี่ไก่ไปกินได้น่ะ
ใช้ปิงก้นขี้ไก่ที่ละ
นี่
นี่คือปิงก้นขี้ไก่โอ้ย
เมทองปิ้งก้นฉี่ไก่โลด
มันบอกว่าเป็นตาแสบเนาะ แต่ว่าขั้นมีขี้ไก่โปก็สิแซ่บกว่านี้อยู่หวานๆ
ปิ้งก้นฉี่ไก่
ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆจ้ำเอา
แต่หนูก็กินดอกหนูได้ยินเขาว่ากินปิ้งก้นฉี่ไก่แล้วผู้ดังนี่คือคืนปากก็จะเป็นยังไง
<laughs>
ไปสิกา
ใส่คนน่ะเฮ็ดใหม่กันน่ะคือว่าดีเด้คือเฮ็ดดีเด้อ๋อมันเป็นจั่งซั้นบ่
ตักจริงๆสิ
นะ เอาบ่มันกินน่ะบ่นี่มาเฮ็ดคือแท้
โอ้ยไปหาไว้ ท่านกินอยู่ เอาปิ้งขาไก่มาให้มาเด้อค่ะ
ที่ลาธิดาลาวคนหลัง ที่ล่าลาว
โอ้ ย โอ้ก็มาถือมาเด้อค่ะกินปิ้งก้นฉี่ไก่
อืม เอิ้นพี่น้องกินนำแหน่เพิ่นอยากกินข้าวนำธิดานี่
มาแม่ค่ะกินปิ้งก้นฉี่ไก่ไหมเท้า
ยายกินอะไรบอก
กินข้าวเช้านำกันครับก่อนเดินทางเราจะไปที่ไหนนะครับ
วันนี้เราจะไปเมืองนอง
ไปเมียงนอง
ไอหอบความช้ำมาเซละนอ
ปาดโธ่ คือว่าเป็นวะ
เฮ้ย เอ้าเพลงพอไหมห้องบ่เป็น
เนาะ
พอแล้วเนี่ยเพลงพอแล้วห้องบ่เป็นพอก็ไล่ออกจากวงกว่า
<laughs> มาครับกินข้าวเช้านำกันก่อนเดินทางวันนี้ครับผม
อร่อยจังเลย